สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในคลิปนี้นะ คลิปนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเราจะดู2เดือนรวมกันเลยนะครับระหว่างเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคม มาดูกันว่าใน2เดือนส่งท้ายปี67นี้นะ ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับจะมีปัญหากระทบกระทั่งกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ว่ามันก็จะแค่ช่วงต้นเดือนนะระยะเวลาสั้นๆนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะหรือตัวคุณเองเนี่ย ลดความเป็นอีโก้ตัวเองลงหน่อยตัวนี้นะครับ ว่าเวลาโดนตักเตือนอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยฟัง อันนี้นะครับลดความมั่นใจตัวเองลงนะครับบางทีความมั่นใจมันก็ ส่งผลเสียให้ตัวเองนะมันควรฟังคนอื่นบ้างนะครับ ในด้านหน้าที่การงานก็คือ พวกทำเหล็กนี่แหละ หลังคาเหล็กเมทัลชีตต่างๆอะไหล่เหล็กอะไหล่รถยนต์อย่างนี้นะครับ แล้วมันจะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะมันมีโชคด้วย นะครับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนะครับ มีโชคพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีอะไรที่มันหนักๆมันก็จะพลิกให้มันเบาลงนะครับตัวนี้นะ ก็ถือว่าดวงก็ยังโอเคอยู่นะครับในด้านโชคลาภจะได้อสังหาริมทรัพย์ที่ดินเข้ามานะครับหรือตัวคุณเองเนี่ยมีที่ ที่มันครอบครองไว้แล้วเนี่ยคือ10ปีที่แล้วราคามันไม่เป็นราคานะ แต่ผ่านมาราคามันพุ่งมันสูงขึ้นถ้าอยากจะขายก็ขายได้นะตัวนี้นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ เด่นในเรื่องงานออนไลน์ด้วยนะเนี่ย หรือว่าตัวคุณเองนี่คือจะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติ ต่างชาติต่างแดนนะครับตัวนี้นะ จะมี ออเดอร์มีงานมีอะไรเข้ามานะครับ ด้านสุขภาพระวังหน่อยมีเกณฑ์ปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดเอวตัวนี้ นะครับ ไปปลายเดือนก็มีเกณฑ์ได้ซ่อมแซมบ้านหรือรถรายานพาหนะที่คุณใช้อยู่ตัวนี้นะครับ ก็ในเดือนนี้ก็ อย่าได้ประมาทนะครับชาวลัคนาราศีกันย์นะ ในด้านบวกก็คือ The Tower นี่คือวัสดุก่อสร้าง นะครับคุณอาจจะได้ ทำงาน ได้มีงานเข้ามาเนี่ยขายวัสดุก่อสร้างหรือว่าอาจจะหรือว่าคุณเป็นงานรับเหมาเนี่ยอันนี้ก็จะดีนะครับไปซ่อมแซมบ้านช่วง ไปปลายเดือนไปแล้วนะหรือว่าช่วงต้นเดือนก็ได้นะครับตัวนี้นะ รถลายานพาหนะอยู่ๆมันก็เสียมันก็พังอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับมันอาจจะถึงวาระการซ่อมแซมของมัน นะครับ พอเดือนธันวา การเงินยังมีเงินใช้จ่ายคล่องมือขึ้นนะครับ2 ถึง 3 แสนขึ้นนะเรื่องการเงินอาจจะได้โชคมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วแหละการเงินก็ยังดีอยู่นะครับ การงานก็ยังมั่นคงดีนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงอย่างที่บอกงานพวกออกแบบโครงสร้างเนี่ยงานเหล่านี้มันจะไปต่อเนื่องกับ The Tower คืองานรับเหมาพวกนี้แหละนะครับจะมีงานสิ่งเหล่านี้เข้ามา นะใครที่ทำร้านเสริมสวยอยู่นะครับหรือเปิดผับเปิดอะไรก็ได้นะเนี่ย ร้านกลางคืนเนี่ยอันนี้คือก็จะเด่นมากๆในเดือนธันวาคมนะครับ ในด้านของความรักนะครับคนโสด ก็มีแฟนในเดือนนี้แหละ เจอกันแบบปุบปับฉับพลันหน่อย แต่ก็ต้องระวัง นะครับถ้าไม่ดูดีๆคุณผู้หญิงมีเกณฑ์เป็นเมียน้อยได้นะอันนี้คือต้อง ดูให้ดีหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะมีลูกอ่ะในเดือนธันวาคมนี่แหละมีลูกแน่นอนนะครับหรือใครยังไม่พร้อมนี่ก็ต้องคุมดีๆนะ เพราะเหตุปรากฏการณ์ท้องก่อนแต่งมันจะเกิดขึ้นนะครับ การงานเนี่ย ในเดือนธันวาคมนี่คือก็ยังเด่นเรื่องงานอยู่นะครับได้เริ่มงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่ มันมีเงินมาหมุนตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาแล้วอ่ะนะครับ แล้วก็มีการติดต่อดีลงานกันเข้ามาจะคุยกันยาวจนถึงธันวานี่แหละก็จะลงเอยร่วมสัญญาลงทุนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของชาวลัคนาราศีกัน อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและเพื่อเป็นการเตือนสติตัวเองก็พอ